อ่าครับสวัสดีครับครับผมนนท์คุงนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox อีกครั้งนะครับ ใน project pokemon ก็ในช่วงที่หลังไมค์ที่ผมไม่ได้อัดก็ไปอัพเวลจน จนมินิริวผมพัฒนาเป็นเป็นร่างสองแล้วครับคุณริวครับเนี่ยเพิ่งอัพมาเลยนะครับเวลสามสิบ เพิ่งอัพมาเลย ท่าที่ใช้ได้ก็ใช้ลากอนเลกับควอเทลผมเอาผมเอาท่าทวิตเตอร์ออกนะ โอเคนะ แล้วก็ผมเอาตัวนี้มาเล่นอีกครั้งหนึ่ง ท่าที่ใช้ได้ก็ยังมีท่านี้ที่มีประโยชน์สุดอะ แล้วก็ผมไปจับตัวนี้มา เป็นครับ เหตุผลเหตุผลที่ผมไปจับมา เพราะว่าอิมพิษนะมันมีตัวแพ้ทางพลังจิตกับดิน นั่นผมจะเน้นที่สองตัวนี้ แต่เดี๋ยวผมขอเก็บฮาคุริวก่อน เอาผมต้องเอาตัวดินอีกตัวหนึ่งไปสู้ ก็คือตัวนี้ อ่า บางคนสังเกตผมมีตัวใหม่เพิ่มมาหน่อยหนึ่งอ่า เพิ่มมาตัวเดียวด้วยเนี้ย ก็คือตัวนี้ มันไทย ผมไปจับในถ้ำนั่นนะครับ ไอ้ไอ้ทางทางพิเศษ ทางมันใช้ได้ ผมจะมามาเผื่อไว้รับมือพวก pokemon pokemon ยิมไฟนะ นี่คือคิดเผื่อไปแล้วนะ เลยต้องจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาอัพใหม่ โอเคนะ เอามาสู้ยิมนี้กันเลย ตัวแรกคือตัวอะไรวะ โอเค ลองใช้ทีมนี้ก่อน นี่ฮะยิมพิษเข้าเข้ามาก็เจอเขาวงกตเลยครับ ต้อง ต้องเคลียร์เขาวงกตอีกก้อนนี่ทางนี้ได้นี่หว่า ไม่ทางเดิม เออ ทางนี้ นี่ไงได้ละ ง่ายๆ เออ เสียงในนี้มันหายนะ เวลาพูดอะแต่เวลาสู้เสียงมา ไม่รู้เป็นไร ห้าตัว เวลสี่สิบเจ็ด เวลต่างกันลิบลับจังวะ ทางนี้ก่อนเลย ไม่ได้ไม่ได้ เออแพ้ทาง เออ ตรงนี้ก่อน มามาตาโดการบ้านใครมันใช้ท่าพ่นไฟได้วะ เอ้าใช้ไม่ได้ใช้ไม่ติดด้วย โอ้โห เวรแล้วไง กูลืมไอ้เจ้านี่ไปได้ไงวะเนี่ย อืม อืมรับเคราะห์แทนเลย มูล่าดิ ลองคิดไม่ได้แน่ๆท่านี้ โอ้ยเยอะๆไอ้แสบมันใช้ Thunderbolt ได้ด้วยเหรอวะ สามสี่ละ จระเข้ดินผมสามสี่ละ ตัวตุนผมสามสองละ คือแปลว่าประตูการมันลอยอยู่เลยใช้ธาตุดนตรีอย่างเงี้ยไอ้สัตว์มึงมีตรงนี้ได้ไงวะ กูไม่ได้เอาไฟมารับมือมึงโอ้โห ยี่ยังดียังมีไฟฟ้าไว้ ท่านี้แม่งเลย สลีปโพชั่นไม่โดน ยี่ทำไมถึกจังวะ โอ้โห โอ้โห ชิบหายหลับดิกู เฮ้ยไอ้เหี้ยถึกชิบหายเลย เออ มาบอกเหรอ ตอนนี้มาเลย โอ้โหแม่งห้าสิบ เฮ้ยฟางกันเกิน แต่เนี่ยสู้ได้ สู้ได้ใกล้เคียงสุดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันแข่งมีลุ้นว่ะ เหลืออยู่สามตัว ไม่เปลี่ยนด้วยอ่ะ แล้วโพชั่นใช้หมดไปแล้วด้วย เออ อ๋ออย่างน้อยก็รู้เวลมันทั้งหมดละ โอ้โห super effective เออดีพิษทำอะไรตอนนี้ไม่ได้ แล้วไอ้นี่มันใช้ได้แต่ท่าพิษด้วยถนัดกูละขอให้มันไม่ใช้ท่าอื่นก็พอ โอ้ยนิดนึงอ่ะนิดนึงก็เอาเนอะ มาวัดดวงกันละมาตัวสุดท้าย เองก็ ดูไงดีวะ จะได้บอล แล้วดูร่างพัฒนาเจอร่างก่อนพัฒนาโอ้โห เวลต่างกันคนละโยชน์เลยทำไมกูเป็นท่านี้ เจอ Energy Ball ได้ไงวะเออ เออตายคู่เว้ย อ๋อไม่มี pokemon ถือว่าแพ้เอาเฮ้ย โอเค รู้แล้วนะมันมีตัวอะไรมั่ง วางแผนลุยกัน โอเคตัวแรกที่เราใช้คือมาตาโดการ์ดงั้นก็ขอเก็บเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ย้ายไว้นี่เอาตัวแรก เออมันมาตาโดการ์ดมันพิษอย่างเดียว แพ้แต่มาตาโดการ์ดไม่รับผลดินนั้นนะมันจะรับผลแค่พลังจิตกับน้ำแข็งนะก็วัดดวงที่สองตัวนี้โอเค แล้วมึงเป็นไรเนี่ย ชื่ออะไรวะ อ๋อคนนี้เหรอสู้ยิมไฟได้แล้วนี่ไหนรีบตัวอะไรมั่ง โอ้ไปจับไรฮอนมาด้วยโอ้โห ชายนิ่งโอ้โหเมกาเนีย บักช่วยไม่ได้ เออเดี๋ยวผมบอกอะไรคุณหน่อยดีกว่า ช่วงหลังไมค์ที่ผมไปอัพเวล pokemon นะผมเจอ pokemon ตัวนี้แล้ว ผมเจอเทพสองตัว เจอในเจอในจุดเดียวกันด้วยนะ คืออีจุดที่ผมไปจับ pokemon เยอะแยะ ที่มันมี pokemon เยอะแยะให้เราจับอะไหนวะ เอาเทพสองตัวอยู่ไหนนี่ตัวที่หนึ่ง แต่จับไม่ได้โดนมันฆ่าก่อน ฆ่าหมดเลยอ่ะ นี่คือตัวที่หนึ่งนะ นี่ตัวที่สอง เจอสองตัวเนี้ยจับไม่ได้ทั้งคู่เลย มา คนติดสปีดแล้วมา เอ้ยมาสู้กันไหมเนี่ยกูไม่ยอม ดูลำดับมันละ มึงตาย ท่านี้ก่อนเลย ช่วยกันที Thunderbolt อ้ว ไอพัน Flamethrower อันเนี้ยแพ้ทางสุดๆ โอเค มาสี่เก้าแล้ว มานิวล่ากูสี่เก้าแล้วมา ค่อยความมีลุ้นหน่อย โอเคกูสามห้ามา อ่ะแต่คอยกูสามหกอ่ะ Thunderbolt แล้วโอเค เรียนสิครับรออะไร ท่าแรก ไปใช้ตัวแมลงเหรอเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยน ได้ทำใหม่มาเลยมาลองใช้หน่อย อืม Thunderbolt แมลงนี่แพ้ทางไฟใช่ไหม เจมส์เฮ้ยติดช้าช้าแล้วมีโอกาสแล้วเยี่ยม เกียร์ตัวสอง ขนาดเวลต่างกันตั้งสิบยี่สิบโอ้โห เอาฮันเตอร์สี่สิบแล้ว ไปอาบอก เดี๋ยวไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกัน เอาติดช้าก่อน ไม่ทันมัน อาบอกหรอ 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 เอาไอสัตว์สึกติดเบิร์น ที่ผ่านแล้วก็ต้องเซฟตัว เอ่อตัวนี้ไปสู้แล้วกัน ได้ไม่ได้ต้องตัวนี้ ไอพันช์ ติดฟอสตรงนี้สิ ตรงนี้ตรงนี้ เปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวนี้มา มาร์กมันใช้ได้ท่าพิษนั้นนั้นตัวนี้สบายกูละ มันจะท่าลดดีเฟนส์แต่ไม่มีท่าตี โอ้ยแต่พิษไม่ค่อยมีผลนะผมเอามีเหรอวะ ทำไมตอนแรกมันใช้ไม่ได้วะเออ สู้สู้ยิมนี้ดีเว้ยเวลนี่อัพเร็วดิ เหลือเหลืออีกสองตัวด้วย สุดท้ายมาแล้วเก่งก้าเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยน แผนเดิม ใครที่มาสู้พวกยิมสูงๆผมแนะนำนะให้คุณเก็บท่านี้ไว้เลย เนี่ย อ่านอย่างเงี้ย คือพอพอตอนเราตายตัวมันตายด้วย ซึ่งเดี๋ยว level up นี่ผมก็ต้องเอา ท่าหนึ่งออกมันเดี๋ยวเอาเอาติดต่อแล้วกันนะ ท่านี้ก่อน ไม่ทันมันเราตายก่อนชิบหาย แม่งอุตส่าห์พูดซะดีเลย มึงทำมึงอาจทำกูเฟล เฮ้ยเฮ้ยมึงอาจทำกูเฟล มึงอาจทำกูเฟลแอะ ต้องเปลี่ยนแผนแล้วอ่ะ มันต้องความหน้าด้านนี่แหละจะครองโลก ถ้ากูทำแบบเหมือนรอบที่แล้วได้นะแล้วถ้ากูเหลือ pokemon ไว้สักตัวหนึ่งนะจบแล้ว ทำไมกูจะไม่พูดเยอะละจะเงียบละ รอบนี้แพ้ว่ะ แพ้แล้วรอบนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว เอาอีกแล้ว แพ้ว่ะ ทีตอนกูพูดเยอะแม่งกูแพ้ทีพูดน้อยแม่ง เสือกไปได้เรื่อยๆจริง มองแง่ดีอย่างน้อยก็อัพเวลเร็วดีวะ บอก เคี่ยวน้ำแข็งจบเลย เคี่ยวน้ำแข็งเคี่ยวไฟเคี่ยวสายฟ้าแล้วก็ มันใช้ท่าที่มันได้เปรียบมันทั้งนั้นเลย เดอโบ น้ำแข็งทำอะไรกูไม่ได้ กัดแหลก โอ้ยเหลือสองตัวดีกูแล้ว กัดเจอกัดมา มาเปลี่ยนตัวไหม ไม่เปลี่ยน เจ็ด ตัวไหนวะ อะจระเข้เรียนรู้ท่าใหม่วะนะโอเค โอฮันเตอร์ซีเอ็ด กล้ามาแล้ว ต้อง ต้องวัดดวงที่แผนนั้นอะ ไม่ใช่แผนเดียวอะที่คิดได้ตอนเนี้ย จีบอลยังไม่ตายเยี่ยมชนะชนะรอบนี้ชนะรอบนี้กูชนะ รอบนี้กูชนะ รวมชะตาใช่ป่าวะนี่ไง แต่กูเหลือด้วยตัวหนึ่ง เย้จบสักที เอ๊ะเดี๋ยว ใช่ท่าที่อีจระเข้กูเพิ่งได้เมื่อกี้ใช่ไหม เย้ชนะแล้วโว้ยอ้าวอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย อีสัตว์ตอนมึงมืดแล้วไอ้ที่กูมองทางไม่เห็น เออไม่ชั่ว เย้เคลียร์ยิมพิษได้แล้วเย้ ตัวนี้กูเก็บเลย มาตัวนี้กูมา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูขอดูให้ได้ท่าอะไรมา ใช่ท่าเดียวกันเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคาใจ ใช่แน่กูว่าใช่ท่าเดียวกันแน่เลย อืม ชัดเจน ท่าเดียวกัน อันนี้ดีสุด โอเค ต่อไปก็ เอาตัวนี้เก็บ ลืม นี่กับแมนไทยแล้วกัน แมนไทยมันใช้ท่าบินได้ ไม่ดีกว่า ไปจับหนูจับใหม่ ไปจับมอนตัวใหม่กัน เพราะยิมต่อไปมันเป็นยิม พลังจิต พลังจิตก็เดี๋ยวให้นิวล่ากูเรียนท่าความมืด ใช้นี่ก็ลุยก็ได้ ใช้นี่ลุยก็ได้เนี่ย กูกูพร้อมลุยแล้วสามตัว เดี๋ยวอัพเวลเพิ่มหน่อย แล้วอีกหนึ่งตัวที่เหลือเอาตัวอะไรดี ไฟไหม มันก็จะมาลังเลแล้วว่ากูจะเอาไฟหรือเอาพืชไปดี ตอนนี้จระเข้ดินกูเก็บได้ละไม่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 เวลาต้องใช้ไม่พูดเป็นไรวะ ไม่ต้องใช้แล้ว เออ แล้วนี่ใช้ท่าอะไรได้บ้าง สูบน้ำป้องกันซิซ่าคอร์ดเมทัลคลอ อืมงั้นก็เดี๋ยวไว้คลิปรอบหน้ากันนะ ก็สำหรับคลิปนี้เขาจบจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับ เจอใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บาย เจอใหม่คลิปหน้า บาย